สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK แนะนำให้ท่านได้รับชมกับ มาสด้า 3 นะคะ มาสด้า 3 ปี 08 ค่ะ คันนี้เจ้าของขายเอง รถเจ้าของใช้เองนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่านส่งต่อราคาถูกมากๆนะคะ คันนี้ 98,000 บาทค่ะ รถขับขี่ใช้งานได้ปกตินะคะ ทางใกล้ทางไกลไปได้เลขทะเบียนสวยด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ แอร์เย็นค่ะทุกท่านภาษีพรบปี 67 เป็นรถปี 08 นะคะ เล่มครบพร้อมโอนค่ะ 98,000 บาท ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันนะคะ หากท่านใดถูกใจท่านสามารถติดต่อนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เน้นโทรคุยกันโดยตรงและควรเดินทางไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ